สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับแนวโน้มการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กันค่ะ การวิเคราะห์แนวโน้มการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างไร การเรียนการสอนแบบเก่ามุ่งให้ความรู้แก่เด็กจำนวนมาก ส่วนการเรียนในปัจจุบันเด็กวัยรุ่นจะเสียคนขึ้นเรื่อยๆ เพราะเรียนแค่ได้ความรู้ แต่ความรู้ที่ได้มา สองสาม ปีก็เก่าแล้ว ความแตกต่างก็คือเด็กในยุคใหม่มีความรู้วิ่งเข้ามาหามากมาย เรื่องที่เรียนในห้องเรียนจะยากมาก เพราะมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจมากกว่า ในศตวรรษนี้เป็นยุคของ ไอ ที ความรู้เพิ่มขึ้นมหาศาลอย่างรวดเร็วมากขึ้นทุกวันจนตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องการแค่นักเรียนที่เรียนเก่งเพียงอย่างเดียว เราต้องการบัณฑิตที่ใฝ่รู้ หมั่นเรียนรู้วิธีการเรียนใหม่ๆ ที่เรียกว่าทักษะการเรียนรู้ พร้อมทั้งการต้องการให้มีทักษะการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากความรู้ในสาระวิชาหลักที่เด็กจะต้องได้รับจากการสอน คือ ภาษาแม่ ภาษาสำคัญของโลก ศิลปะ คณิตศาสตร์ ภูมิภาค รัฐ และความเป็นพลเมืองที่ดี เมื่อสังคมโลกมีการเปลี่ยนแปลง กระแสการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือทักษะการเรียนรู้ จะส่งผลให้การเรียนรู้ในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องเรียนแค่ในห้องเรียน สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา จึงทำให้เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญในการจัดการเรียนรู้ ผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ต้องพัฒนาทักษะด้านการจัดการเรียนรู้ต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี ซึ่งมีบทบาทที่สำคัญต่อการศึกษาในปัจจุบันและอนาคต โดยการปรับเปลี่ยนแนวคิดจัดการเรียนรู้ใหม่ คือสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นิสิตเกิดการเรียนรู้ และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ทักษะการเรียนรู้ที่หนึ่ง ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม จะประกอบไปด้วย ความคิดสร้างสรรค์ ใส่ใจนวัตกรรม มีจิตวิญญาณ แก้ไขปัญหาเป็น การสื่อสารที่ดี และเต็มใจร่วมมือ ทักษะที่สอง ทักษะสารสนเทศสื่อเทคโนโลยี ประกอบด้วย อัปเดตทุกข้อมูลข่าวสาร รู้เท่าทันสื่อ รอบรู้เทคโนโลยีสารสนเทศ และฉลาดในการสื่อสาร ทักษะที่สาม ทักษะชีวิตและอาชีพ จะประกอบไปด้วย มีความยืดหยุ่น รู้จักการปรับตัว และริเริ่มสิ่งใหม่ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยความใส่ใจดูแลตัวเอง รู้จักเข้าสังคม เรียนรู้นวัตกรรม มีความเป็นผู้นำ รับผิดชอบในหน้าที่ พัฒนาอาชีพ และหมั่นหาความรู้รอบด้าน และนี่นะคะก็จะเป็นครูกับการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แปด ประการนะคะ หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้จากการทำโครงงาน สอง ให้นักเรียนได้เรียนตามหัวข้อที่ต้องการ สาม ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยวิธีการทำงานร่วมกัน สี่ มีการประเมินนักเรียนเป็นระยะระยะ ห้า ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามวิธีที่เหมาะสมตรงกับวิธีการเรียนรู้ของตนเอง หก นำห้องเรียนสู่ชุมชนโลกด้วยการเชื่อมโยงห้องเรียนของโรงเรียนในต่างประเทศ เจ็ด ให้นักเรียนได้สืบค้นความรู้จากเว็บไซต์ และ แปด มุ่งให้นักเรียนสามารถนำความรู้สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ